คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid Entry ตัวเริ่มต้นของตัว Hybrid นะคะทำงาน สอง ระบบปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล คันนี้ได้เป็นสีดำมานะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย เดี๋ยวพามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถสักนิดนึงค่ะ พี่ๆขาโครงสร้างเดิมร้อยเมกอาร์ตเดิมๆภายในกว้างนั่งสบายนะคะ คันนี้ได้เป็นสีดำมา ใครสนใจค่ะนะคะ ตัว Altis ตัว Hybrid ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะคะ สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid Entry ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นรุ่นโฉมปี สองพันสิบเก้า แต่จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน กับตัว Altis หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว Hybrid Entry เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ ก็ประหยัดไปเยอะมากๆเลย เหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง พี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมกับตัวไฮบริดนะ เพราะว่าปกติแล้วรถไฮบริดเนี่ย เอ่อ เลขไมล์อาจจะค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคนที่ เอ่อ มองหาหรือว่ากำลังต้องการในส่วนของรถไฮบริดก็คือต้องการความประหยัด ใช้รถเยอะ แล้วก็ต้องการความประหยัด ประหยัดได้จริงๆ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขับนุ่มเงียบนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันค่ะ กับตัวไฮบริดตัวนี้ จะบอกว่ารถทุกคันที่น้ำหนึ่งคัดเกรดมานะคะ เราคัดเกรดคุณภาพไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หลายๆท่านอาจจะดูสเปครถมาแล้ว แต่ว่าอยากได้ความมั่นใจ อยากได้รู้ เออ อยากรู้ว่ารถคันนี้ที่ได้ไปอ่ะใช้นานๆไหมนะคะ หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับรถคันนี้หรือเปล่า อยากได้ไปเพื่อความสบายใจ อันนี้น้ำหนึ่งเข้าใจ อยากให้มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เอาไปใช้ได้ยาวๆค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ ไม่มีชนถึงโครงสร้างตัวรถ แล้วก็ตัวเครื่องตัวถัง ถ้ามีการเปลี่ยนมาพี่ขานำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเล่มมีครบทุกคัน ที่เพชรยนต์มีครบทุกคันค่ะ พี่ๆขานะคะ เล่มมีทุกคัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เอารถออกไปไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครหรือว่าสถาบันการเงินไหนมาทวงถาม รถของเราปลอดภาระทุกคันนะคะ เอามาดูด้านหน้ากันก่อน เดี๋ยวหนึ่งจะพารับชมค่ะนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าพี่ขา คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่ไฟหน้าเดิมสวยนะคะ มาพร้อมกับไฟ เดทเอ่อไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะกรอบไฟตัดหมอกจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็กระจังหน้าด้านหน้าก็ได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวช่องดักลมนะคะ ป้ายทะเบียนเลขนี้เลยนะ แล้วก็จะได้เป็นสีฟ้านะคะ โลโก้เป็นสีฟ้าบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ พร้อมกับไฟสีฟ้านะคะ นี่เป็นตัวไฮบริดค่ะนะคะ สนใจนะคะ พี่ๆขาเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ เข้ามาทดลองขับได้ มาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะ นี่สันเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม เราปรับสภาพให้ทุกคัน เราปรับสภาพให้ทุกคัน แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะ พี่ๆขา แม็กข้างฝั่งด้านซ้ายนะคะ ฝั่งด้านข้างคนขับ อ่ะ อันนี้ไม่มีรอยครูด แม็กห้ารูค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ดิสเบรกสี่ล้อ และในส่วนของยาง อันนี้มันจะเป็นยาง Bridgestone นะคะ อ่ะ ปียี่สิบสอง แต่ว่ายางเนี่ย ถ้าไม่มีดอกยางแล้ว หรือว่าแตกลายงา เราเปลี่ยนยางให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ดูพวกโช้คต่างๆ พี่ค่ะ รถทุกคันแล้วก็คัดเกรดมาเนาะ อยากให้ลูกค้าได้รถที่สวยรถไม่ช้ำไป คันนี้ไมล์ห้าหมื่นโล ได้รถไม่ช้ำไปแน่นอน กระจกมองข้างค่ะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็มีสัญลักษณ์เขียนคำว่าไฮบริด ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ขอบตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรา แต่นี้เขาติดคิ้วกันสาดบังไว้นะคะ ที่เปิดด้านนอกค่ะ เป็นโครเมียมค่ะ นี่เพิ่มความหรูหรา กระจกนะคะ ได้เป็น auto alarm ก็คือพร้อมสัญญาณการขโมยเดิมจากโรงงาน กระจกด้านข้างนะคะ กระจกเดิมนะคะ กระจกด้านหน้าคันนี้ก็ได้กระจกเดิมเช่นเดียวกันค่ะ พี่ขาภาษีพรบเราก็จะมีการต่อให้นะคะ มีการต่อให้อ่ะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวน็อตทีละจุดละกันนะคะ นี่ ให้ดูโครงสร้างตัวรถต่างๆ พี่ๆขา แผงประตูนะคะ ได้เป็นสีดำที่เปิด ด้านในได้เป็นวัสดุสีเงินนี่ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน อันนี้เป็นสีดำนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นหนัง มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ คอนโซลค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็ได้เป็นสีดำ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน อ่ะ เปิดดู อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ เออชุดคู่มือนะคะ ชุดคู่คู่มือก็มีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถจากหน่วยงานนะคะ ได้เป็นรถจากหน่วยงานมานะคะ เป็นรถจากหน่วยงานมา นี่ค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ เดินตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ นี่ ถุงลมนิรภัยนะคะ เจ็ดใบด้วยกัน ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แผ่นเพจปี สองพันสิบเก้า นะคะ เอามาดูน็อตฝั่งประตูด้านหลังกันบ้างค่ะน็อตเดิมนะคะพี่ๆขา น็อตเดิมนะยังไม่มีรอยครูดยังไม่มีรอยประแจไข อันนี้ก็คือน็อตยังสภาพเดิมอยู่นะคะแล้วก็สันเหลี่ยมคมด้านหลัง นี่ค่ะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้ามาค่ะแล้วก็หลังคาด้านบนนี่ค่ะ อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะล้างทำความสะอาดอย่างเดียวอ่ะมาดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะภายในนะคะก็ กว้างนั่งสบายได้เป็นเบาะหนังนี่มีแผ่นยางรองมาให้เรียบร้อยได้แอร์หลังมาด้วยกระเป๋าใส่เอกสารด้านหลังนะคะมีทั้งสองเบาะเลยนะแล้วก็ตัวน็อตต่างๆสภาพเดิมสวยค่ะพี่ๆค่ะ แผงประตูนะคะแผงประตูได้เป็นสีดำตรงนี้เป็นหนังเดินตะเข็บได้สีเทานะคะตรงนี้ก็ได้สีดำเงาที่เปิดด้านในก็เป็นวัสดุสีเงินนะคะมี ช่องใส่ของตรงนี้เล็กๆน้อยๆค่ะ กระจกด้านหลังได้เป็นกระจกเดิมนะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะพี่ๆค่ะ นี่ มีตรงที่ล็อกเด็กนะคะตรงนี้อ่ะ มาดูแม็กด้านหลังฝั่งนี้กันบ้าง แม็กด้านหลังฝั่งนี้ก็ยังสวยค่ะพี่ขายังไม่มีรอยครูดนะได้เป็นยางบริดจสโตนอันนี้คือจากเดิมมานะคะแต่ว่าอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งค่ะถ้ามีแตกลายงานะคะหรือว่าไม่มีดอกยางแล้วเราเปลี่ยนยางให้ส่วนด้านหลังนะคะตรงนี้ก็มาพร้อมระบบไล่ฝ้าค่ะตาโตโยต้านะคะไฟท้าย ไฟท้ายเดิม โลโก้ด้านหลังนะคะก็มีตัวสีฟ้าด้วยนะคะบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะนะคะเซ็นเซอร์ถอย นี่ สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้เลยอ่ะเปิดด้านหลังดูสักนิดหนึ่ง ด้านหลังกว้าง เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะนี่ให้ดูคานด้านหลัง พี่ๆค่ะมีไฟให้ด้วย คานเดิมรอยเมคอัพเดิมๆค่ะสภาพเดิมสวยจริงๆใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ นี่เดี๋ยวยางอะไหล่เราใส่ให้นะคันนี้ไม่ได้มียางอะไหล่มาเนาะนะเดี๋ยวเราก่อนปล่อยนะคะเราก็จะมียางอะไหล่ใส่ให้แม่แรงนะคะอุปกรณ์เครื่องมือนะคะก็ใส่ให้ครบเลย สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เนี่ยรอยเมคอาร์ตเดิมๆพี่ขา รอยเมคอาร์ตเดิมๆสวยมาก นี่ ซีลนะคะซีลทางมะพร้าว ด้านหลัง ไฟท้ายเดิมนะคะสภาพ อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าน้ำหนึ่งรีวิวให้ไม่ชัดพี่ขาโทรหาน้ำหนึ่งได้ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามหรือไม่สะใจไม่จุใจเข้ามาดูด้วยตาคุณเองได้เลยนะคะร่องน้ำนะคะรอยเมคอาร์ตเนี่ยตรงเนี้ยคือไม่ได้โดนไม่ได้ทำมา แล้วก็ไฟท้ายนะคะก็ได้ไฟท้ายเดิม ไฟท้ายเดิมเลยยี่ห้อนี้เลย เดิมจากโรงงาน อ่ะ มาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างค่ะ มาเริ่มจากล้อแม็กค่ะ แม็กนะคะ ก็ได้เป็นแม็กเดิมสวยเลยนะคะ แม็กห้ารู อ่า โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ รุ่นนี้เงียบนุ่มขับสบาย เอ่อ ตัวไฮบริดเนี่ย เวลาเราสตาร์ทตอนแรกใช่ไหม เขาจะไม่ ยังไม่ได้มีเสียงเนาะ นะ บางทีตอนที่แบบไฮบริดเข้ามาแรกๆ เราลองสตาร์ทดู เอ๊ะ เราสตาร์ทรถหรือยังนะ พอสักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็เครื่องยนต์ก็จะทำงาน เขาจะทำงานสลับกันค่ะ บางทีสตาร์ทแป๊บหนึ่งก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ บางทีก็สตาร์ทปุ๊บเนี่ยเขาจะเงียบก่อนนะคะ สักพักหนึ่งเครื่องยนต์ก็จะทำงานนะคะ อ่ะ ประหยัดค่ะ อัลติสเนี่ยในพูดถึงในเรื่องของประหยัดก็ประมาณ ยี่สิบสาม โลลิตรได้เลยนะ ถ้าเป็น อ่า ในเรื่องของใช้ในส่วนของตัวไฮบริดนะคะ คือไฮบริดนี้คือ ถ้ายิ่งรถติดๆ แบบขับได้แบบ เออไม่ได้เหยียบความเร็วเยอะเนี่ย คือประหยัดมากๆ อันนี้คือด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าค่ะ ข้อมูลรถนะคะ คันนี้ข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry นะคะ ตัวนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ค่ะ พี่ๆค่ะ คันนี้ไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ลำดับเจ้าของลำดับที่สองเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ เป็นรถหน่วยงานมาไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือมีเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีเบรกโฮด้วย อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เกียร์ ออโต้เนี่ยค่ะ มีโหมดให้เลือกต่างๆนะคะ ฟังก์ชันค่ะนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา นี่ พวงมาลัยนะคะ อ่ะ พวงมาลัยเป็น เป็นเหมือนหนังเทียม นี่ เครื่องเสียงรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแอร์แบบ ออโต้ อ่ะ เหยียบเบรกกดปุ่ม สตาร์ทสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยคือเครื่องทำงานแล้ว เครื่องทำงานแล้วนิ่งมาก เงียบนิ่ง นุ่ม เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ โล กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะพี่ๆขา แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถ มีไฟตรงกลางนะคะ เอ่อ มีไฟตรงกลาง มีไฟด้านหน้า กระจกค่ะนะคะ มี เอ่อ ไฟ แล้วก็มาพร้อมกับที่บังแดดเนี่ยมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้า ไม่ใช่กระจกแต่งหน้ามาพร้อมกับที่บังแดดนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูห้องเครื่อง ด้านหน้ากันบ้างนี่ค่ะน้ำหนึ่งให้ดู ว่ารถช้ำไม่ช้ำยังไงเนี่ยค่ะ รถไม่ช้ำจริงๆนะคะเบรกคันเร่งยังไม่ถลอกเลยนะคะพี่ๆขาตัว น็อตข้างประตูสภาพเดิมสวยใครสนใจทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะเครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวหนึ่งพาดูห้องเครื่องด้านหน้าดีกว่า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ นี่ มาดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อ่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยมกอยู่ครบชัดเจนคำเตือนนะคะสติกเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบชัดเจนค่ะตัวน็อตต่างๆนะคะตัวน็อต นี่ แล้วก็ตัวน็อตตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจไขค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะก็มี แบตเตอรี่พี่ขาแบตเตอรี่ในส่วนของเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย เขารับประกันอยู่ประมาณสิบปีเนาะอันนี้คือจดปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อีกประมาณหกปีห้าปีหกปีได้ก็ยังรับประกันอยู่ ก็ใครสนใจนะคะพี่ขาก็เข้ามาดูในส่วนของตัวไฮบริดได้ นี่ค่ะ ด้านข้างไฟหน้าไฟหน้าเดิมนะคะรอยเมคอัพเดิมๆเลย สนใจทักมาดูมาดูสภาพรถได้นะคะพี่ๆขา โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ น้ำหนึ่งเชื่อว่าคนที่จะออกรถไฮบริดเขาต้องอาจจะดูพี่ๆอาจจะดูข้อมูลในส่วนของไฮบริดมาแล้วเนาะแต่ในรีวิวเนี้ยน้ำหนึ่งพาดูโครงสร้างตัวรถก่อนละกันนะคะโครงสร้างเดิมสวยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ค่ะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ๆขาจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ